พาทุกคนไปเที่ยวงานไทยกันค่ะ เป็น Thai street food นะคะ อาหารไทยสำหรับคนไทย สนุกสนานเพลงไทยผู้คนคงจะมาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ เราต้องขับรถไปอีกเมืองนึงนะคะ ชื่อว่าเมืองเซลเลอร์นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็จะผ่านอีกเมืองอันนี้เมืองนอชแตมเมนที่ครูหนิงสอนนะคะ ก็จะมีปราสาทมารีนบวก มองเห็นไหมคะทุกคนอยู่บนเขาตรงนั้นเมื่อกี้นะคะ ขับรถผ่านมาวันนี้ถ้าจะอากาศดีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส ถึงงานแล้วค่ะทุกคนได้ยินเสียงเพลงม่วนหลายตึงชึงตึงชึงตึงชึงเดินเข้างานมาปุ๊บนะคะ
พอ
มีน้องคนหนึ่งเขาเข้ามาทักนะคะใช่ไหมคะหนูดู
พี่หนิง
YouTube ของพี่ทุกคลิปเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบ
ที่มาติดตามพี่นะคะ ยังไงก็ทักทายมานะคะหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะนี่คุณหนิงก็ได้มาซึ่งหนังไก่ทอดและแคบหมูที่ตั้งใจมาซื้อนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทอดทำเองแล้วค่ะ ทุกคนมาซื้อกินดีกว่านะคะ บอกนายช่างเต้นค่ะที่รักเต้นเต้นเต้นหมอลำซิ่ง <laughs> จุดนี้ก็จะขายเครื่องดื่มนะคะ เป็นช็อปของเยอรมันเนาะก็จะขายเบียร์ของเมืองนี้นะคะ เบียร์เมืองเซลเลอร์ก็อยากจะจิบชิมสักหน่อยนายช่างก็ดื่มโค้กประจำตามเคยนะคะ นี่ได้หนังไก่มานะคะ หลายห่อเลยนะคะ ซื้อทั้งหนังไก่ทั้งแคบหมู ไม่ต้องทอดเองค่ะทุกคนช่างมารอซื้อเค้กค่ะ ก็บอกว่ามางานไทยยังจะมากินเค้กอยู่ <laughs> เธอแบบได้เวลาเค้กกับกาแฟเนาะมองหากาแฟไม่รู้กาแฟอยู่ตรงไหนนะคะนายช่างเธอก็มองหาอาหารที่มันไม่เผ็ดนะคะ เธอจะได้ทานได้เนาะคุณหญิงก็เลยว่าทานอะไรดีล่ะคุณ ก็ไปหาเจ้าประจำนะคะ เธอเคยซื้อขนมไข่หงส์มากหลายค่ะ กลับเมืองไทยก็กินขนมไข่หงส์ของโปรดเมื่อกี้จะซุ้มปลาร้านะคะ มองดูปลาร้าอู้หลากหลายยี่ห้อก็เลยแบบ คนมาเยอะเลยค่ะทั้งไทยทั้งต่างชาติบอกนายช่างเต้นทำแหมเต้นทำแหมที่รัก <laughs> เต้นใส่หมอลำมันเนี่ยเพิ่นเนี่ยอีกหรอมีหลากหลายซุ้มอันนี้ก็มีผักผลไม้ก็มีนะคะ เยอะเลย มีห้องน้ำบริการด้วยนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะ ห้องน้ำคือเข้าฟรีนะคะ ปกติถ้าไปแบบซุปเปอร์มาร์ทอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องจ่ายเงินประมาณ 50 เซนต์นะคะก็ประมาณ 18 บาท นี่คุณหนิงได้ปิ้งแหนมได้ปิ้ง ไส้กรอกกลับบ้านค่ะทุกคน เพราะว่าชวนนายช่างกลับบ้านกันเถอะนะคะ มาแวบๆพอสนุกค่ะ ดูเหมือนอากาศจะฝนจะปรอยๆลงมาแล้วนะคะ ก็เลยกลับบ้านกันเถอะ <laughs> คนติดบ้านอยากกลับอยากเมื่อแต่บ้าน สนุกไหมคะที่รัก สนุกนะคะ <laughs> นายจ้างก็คิดถึงบ้านค่ะทุกคนดูในหัวคือแบบชอบ เธอเป็นคนชอบทำงานตรงนู้นตรงนี้ซ่อมตรงนู้นตรงนี้นะคะ คุณเองก็เป็นคนติดสวนแบบคิดถึงสวนผักมากเลยค่ะ ก็จะซื้อผักก็มองอยู่นะบ้านก็มีทุกอย่าง นี่ก็เลยได้นะคะ แคบไก่หนังไก่ทอด แคบหมูก็พอดีนะคะ กลับบ้านก็หิวพอดีซื้อมากินกับตำแตงขนมจีนนี่ปิ้งแหนมปิ้งของนายช่างไม่ได้ถ่ายนะคะ
หมู
คุณหญิงไปทอดไก่ทอดกรอบให้เธอแบบอร่อยอร่อยทานกับสลัดพวกผักในสวนนะคะ อิ่มอร่อยไปเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนมีความสุขไว้ได้ไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่นะคะบ๊ายบาย Auf Wiedersehen Tschüss.